อ่า ก็ประมาณสิบแปดคนนะครับสิบแปดคนที่เข้ามา อ่าเข้ามาแล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ปิดเสียงไว้นะครับเนาะ ก็ขอความร่วมมือนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้ว่า กำลังทำอะไรอยู่เนาะ นะครับ ก็ช่วยกัน
ที่เท่าไหร่นะคะครูเฮง
นะครับ หน้าที่เก้าสิบสามลูก หน้าที่เก้าสิบสามนะลูกนะนะครับกิจกรรมแบบผัดนะครับ ก็อาจจะเป็นการรับส่งบอลนะครับ เป็นการส่วนมากก็จะเป็นการวิ่งหรือเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่แบบเคลื่อนที่บ้างนะครับ
ครูครับ ใช้หนังสืออะไรเหรอครับ
นี่เล่มนี้ครับเห็นไหมครับ
หนังสือเรียน
เห็นไหมครับ
ดีครับ
อ่าหนังสือเรียนลูก โอเคนะครับก็เป็นกิจกรรมแบบผัดซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็ได้เรียนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวนะลูกนะซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดนะครับอาจจะมีเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่บ้างนะครับแบบเคลื่อนที่บ้างหรือแบบใช้อุปกรณ์นะครับนะมันถ้าเป็นในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยแล้วแต่เรานะลูกนะแล้วแต่คุณครูผู้สอนเขาจะดีไซน์ว่าจะให้เราเล่นกิจกรรมแบบไหนที่จะเหมาะสมกับ ตัวเรานะครับหรือ <coughs> วัยของเรานะครับ อันนี้ครูเองก็ ฝากนะครับในเรื่องถ้าเล่นกิจกรรมทุกครั้งเนี่ยนะครับหนึ่งเราต้อง อยู่ในกฎกติกาสองก็ต้อง save ตัวเองเชื่อฟังคุณครูนะครับเชื่อฟังคำแนะนำนะมาดูกิจกรรมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ กิจกรรมว่ามีอะไรบ้าง <coughs> กิจกรรมแบบผัดก็จะเป็น เดี๋ยวครูเองขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว มัน ให้เราดูไปด้วยเนาะนะครับ หลักๆก็จะ ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่า เป็นกิจกรรมที่อ่าอาจจะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับเป็นการเลี้ยงบอลก็มีนะครับการเลี้ยงบอลก็มีหรืออีกอันหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการรับส่งบอลนะครับฉะนั้นกิจกรรมมันจะมีหลายอย่างนะบางคนก็เคยอาจจะเลี้ยงลูกบอลนะครับเคยเลี้ยงลูกบอลเคยรับส่งบอล อ่าตั้งแต่อยู่ปปสามมาเนี่ยนะครับครูบอยครูบอยก็ได้สอนเราในการเลี้ยงบอลหรือรับส่งบอลใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมหรือเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆอ่าครูบอยก็จะพาเล่นอยู่นะครับอันนี้ก็ อ่าแล้วแต่คุณครูผู้สอนนะครับมันหลักๆก็คือจะเป็นถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดก็คือในการเคลื่อนไหวเลยลูก นะไม่ไม่ไม่ต่างกันนะครับก็จะเป็นเนื้อหา ในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวนะครับในท่าต่างๆนะก็ คุณครูผู้สอนก็สามารถเอามาดีไซน์ให้เราเล่นได้ว่าอาจจะเลี้ยงลูกบอลหรือรับส่งบอลหรือส่งบอลเหนือศีรษะหรืออะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับเป็นกิจกรรมแบบผัดนะถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดทุกคนต้องได้ทำเหมือน ได้ทำเหมือน เหมือนอะไรลูก ได้ทำเหมือนกันนะครับถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดจนครบทุกคนเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมแบบผัดนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงบอลการเดาะบอลนะครับ อ่า นะครับ อีกอันนึงก็ครูเฮงอาจจะให้พวกเราเนี่ยนะครับอาจจะให้ เลี้ยงลูกบอลนะครับให้ครบทุกคนเลี้ยงไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยงกลับมาเลี้ยงไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยงกลับมาเหมือนที่ครูเฮงสอนสอนรุ่นพี่เราป ห้า ป หก ปีที่แล้วที่กิจกรรมชมรมเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหม
เคยเห็นครับ
อ่าเคยเห็นเนาะอ่าบางคนก็ได้ได้มานั่งได้ได้มาดูหรือบางคนก็อาจจะได้ดูพี่หรือพี่อาจจะเล่าให้ฟังนะครับที่ที่เป็นกิจกรรมนะครูเฮงก็จะให้ตั้งแถวเห็นไหมตั้งแถวแล้วตั้ง marker หรือตั้งกรวยสีส้มไว้นะครับให้เลี้ยงบอลอ่าเลี้ยงบอลสลับไปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนสลับไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับทุกคนจะได้ทำเหมือนกันหมดเขาเรียกว่ากิจกรรมแบบผัด สรุปง่ายๆก็คือกิจกรรมแบบผัดก็คือเป็นกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องทำเหมือนกันหมดทุกคนนะลูกนะนะครับง่ายๆแล้วแต่คุณครูเขาจะให้เราทำกิจกรรมอะไรนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะตัวอย่างที่คุณ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับอีกอันนึงลูก วอลเลย์บอลนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะอาจจะเป็นรับส่งบอลก็ได้ลูกนะครับรับส่งบอลหรือการ กระโดดตบบอลหรือการโยนบอลให้เพื่อนนะครับโยนรับบอลให้เพื่อนก็ได้นะครับนะมันก็สามารถดีไซน์ได้หมดนะครับดีไซน์ได้หมดอ่ามันเป็นกิจกรรมแบบผัดเราอันไหนก็ได้ที่เราสามารถทำแล้วมันมันครบทุกคนนะครับครบทุกคนนะ อ่าอีกอันหนึ่งก็คืออ่าส่งลูกบอลขึ้นฟ้านะครับ หน้าที่สี่สิบสี่อ่าเก้าสิบสี่เห็นไหมลูก อ่าส่งลูกบอลขึ้นฟ้าก็คือส่งลูกบอลเหนือศีรษะ เคยไหมเคยเล่นไหม ทิวทิวเคยเล่นไหมลูก
เคยครับ
เคยเล่นครับ
อ่าเคยอ่าเคยอยู่เนาะส่งเหนือศีรษะหรือส่งลอดวางขาอย่างเงี้ยเคยเล่นไหม เคยเล่นไหมครับ
เคย
เคย
อ่า
ครับ
ครับ
อ่าเคยเล่นเนาะหรือหรือบางทีก็อาจจะเป็นกิจกรรมลูกเสืออาจจะส่งหมวกนะครับส่งหมวกข้ามไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะส่งไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นกิจกรรมที่จะต้องทุกคนทำให้ครบนะครับมันมันก็จะสนุกสนานนะครับถ้ามีกฎมีกติกามันก็เพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่ากิจกรรมแบบผัดนะครับ ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากหรืออ่าเราดูตัวอย่างดูตัวอย่างหน้าที่อ่า เก้าสิบหกเห็นไหมครับมันก็จะมี marker นะครับมี marker นะครับให้ให้เรานะครับ <coughs> ให้เราได้ เลี้ยงบอลนะครับให้เราได้เลี้ยงบอลหรือให้เราได้รับส่งบอลนะครับแล้วแต่คุณครูเขาจะพาเราทำกิจกรรมอันไหนอันไหนนะครับอันนี้ก็ ถ้าอันไหนที่มันเราทำแล้วเนี่ยนะครับถ้ามันเกิดความสนุกสนานหรือเกิดความคล่องแคล่วนะครับหรือเกิดความชำนาญเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกสนานและสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเล่นอันไหนก็แล้วแต่นะลูกนะนะครับไม่ว่าจะเล่นอันไหนก็แล้วแต่นะครับเล่นกิจกรรมอันไหนก็แล้วแต่นะครับ หรือบางทีเราอาจจะกระโดดเชือกนะครับสลับกันกระโดดเชือกอย่างนี้ก็ได้นะวิ่งกระโดดเชือกนะครับหรือกระโดดเชือกคนละ สิบครั้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนสิบครั้งแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมแบบผลัดก็ต่อเนื่องมาจากในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการแล้วก็หลักการเคลื่อนไหวนะลูกนะเล่นไม่ยากนะครับเล่นไม่ยากนะ อีกอันนึง เราดูตามรูปภาพไปด้วยนะครับ ทีนี้เขามีข้อแนะนำนะครับเขามีข้อแนะนำนะครับข้อแนะนำในการเล่นเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับข้อแนะนำนะครับมีอะไรบ้าง มีการหนึ่งเราต้องมีการ วางแผนก่อนการปฏิบัติจริงนะครับทุกคนต้องมีการวางแผนก่อนการปฏิบัติจริง สองก็คือยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นถ้ามันเป็นกิจกรรมแบบผลัดเนี่ยเราจะเล่นเป็นกลุ่มหรือเล่นคนเดียวลูก
เล่นเป็นกลุ่มครับ
อ่านะครับเราต้องเล่นเป็นกลุ่มนะครับถ้าเป็นกิจกรรมแบบผลัดก็คือเล่นหลายๆคนนะครับเล่นหลายๆคนนะ
เล่นเป็นกลุ่มค่ะ
นะครับเล่นหลายๆคน อ่าเอิญเอิญเอิญลุกขึ้นนั่งดีๆลูกนะครับนั่งนั่งเรียนดีๆเนาะจะจะกินขนมหรือจะทานข้าวคุยไม่ว่านะลูกนะนะครับเอาเอาที่เราสะดวกแต่ว่าขอขอให้เราได้ได้นั่งนะครับนั่งตัวตรงนะครับนั่งเรียนนะครับ มันเป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมห้องแล้วก็ให้เกียรติครูผู้สอนนะลูกนะนะครับ อ่าต่อมาลูก อ่าปฏิบัติตามกฎกติกานะครับไม่เอาเปรียบฝ่ายตรงข้ามคำว่า สัปดาห์ที่แล้วครูยังเคยสอนแล้วใช่ไหมลูกว่า เกมกับกีฬามันต่างกันอย่างไรนะ จำได้ไหมทิว อะตอมอะตอมจำได้ไหมลูก
ผมจำได้ครับ
อ่า
ผมจำได้
ต่างต่างกันมันต่างกันยังไงลูก ต่างกันยังไงครับ เกมกับกีฬามันต่างกันยังไงลูกเอาตอบหน่อย ชอปเปอร์ใช่ไหม
เกมมันไม่มีกฎ
จะใช้ เวลาจะใช้ผู้
กติกาครับ
ไม่มีกฎกติกา
เล่นเยอะ
อ่ากีฬากีฬาจะจะกำหนดตัวผู้เล่นใช่ไหมลูกแต่ว่าเกมไม่กำหนด
ใช่
ครับ
ตัวผู้เล่นใช่ไหมอ่าแต่สิ่งที่มัน
ครับ
เกม
เหมือนกันก็คือ
ใช่ครับ
เล่น
แต่สิ่งที่มันเหมือนกันคือกฎและและอะไรลูก
เอ่อ กฎและกติกา
กดและ
ค่ะกฎและ
อ่าโอเค
ตา
กติกา
นะครับกฎและกติกาเนาะแสดงว่าเราเข้าใจในเรื่องของเกมและกีฬานะครับอ่าต่อมาลูกอ่าไม่เยาะเย้ยหรือดูถูกฝ่ายตรงข้ามเมื่อตนเองเป็นผู้ชนะถ้าถามว่าการเล่นเกมและกีฬาสิ่งที่สำคัญเราต้องมีมีอะไรลูก มี มีน้ำ
มีน้ำใจต่อนักกีฬา
อ่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬานะลูกนะรู้จักแพ้รู้จักชนะนะครับอ่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ
มีน้ำใจ
ต่อมาลูกอ่าเมื่อแพ้ต้องยอมรับนะครับ พ่ายความพ่ายแพ้และแสดงความยินดีกับผู้ชนะอันนี้คือน้ำใจของนักกีฬารู้จักให้อภัยและ
พี่คะหน้าที่ควรเปิดหน้าที่เท่าไหร่คะ
อ่าควบคุมอารมณ์ตัวเองนะครับ หน้าที่เก้าสิบเก้าลูกนะครับเปิดตามคุณเฮงไปเรื่อยๆนะครับในหนังสือเรียนของเรานะครับส่วนเนื้อหาที่อยู่หน้าจอคอมคุณเฮงก็จะเอาประกอบไปด้วยนะลูกนะนะครับประกอบไปด้วยนะครับว่าเป็นกิจกรรมแบบนี้นะแบบผลัดแบบนี้นะทุกคนต้องทำทุกคนต้องทำเหมือนกันนะครับ นะต่อมาลูก เมื่อผู้เล่นแล้วก็ต้องมีผู้ ผู้ชมใช่ไหมอ่าเมื่อมีผู้เล่นแล้วก็ต้องมีผู้ชมเห็นหน้าเก้าสิบเก้าไหมลูกนะครับเปิดไปที่หน้าเก้าสิบเก้าหนังสือเรียนเล่มนี้นะลูกนะนะครับหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ นะครับ
เปิดแล้วครับ
เดี๋ยว อ่าโอเคส่วนแบบฝึกหัดนะครับเดี๋ยวเปิดเทอมมาของเราน่าจะเปิดเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะครับก็คงจะได้สลับมาเอากันทุกกลุ่มทุกคนนะลูกนะใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวรอโรงเรียนเขาประชาสัมพันธ์ว่าพฤศจิกายนนี้จะเปิดวันไหนนะลูกนะนะครับต่อมาลูก ผู้ชมนะครับผู้ชมหนึ่งเขาบอกว่าไม่ยั่วยุให้ผู้เล่น นะครับผิดกติกานะครับนะไม่เอาเปรียบนะครับฝ่ายตรงข้ามไม่ยั่วยุนั่นแหละนะครับผู้เล่น นะครับสองอ่าไม่ส่งเสียงโห่ตะโกนอ่าเยาะเย้ยผู้เล่นนะครับไม่เอานะครับอันนี้เราเป็นผู้ชมที่ดีเราต้องมีมารยาทนะครับในการเข้าชม อันต่อมาลูกไม่เยาะเย้ยคู่ต่อสู้นะครับเมื่อฝ่ายตนเป็นผู้ชนะอ่าอันนี้คือผู้ชมที่ดีนะครับ ต่อมาให้บริการช่วยเหลือผู้เล่นทั้งสองฝ่าย เช่นบริการน้ำดื่มผ้าเช็ดหน้าช่วยเก็บอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นเวลาเราแข่งกีฬาสีเนี่ยนะครับเราก็มีแบ่งสีใช่ไหมลูกอ่าแบ่งสีแบ่งกลุ่มอ่าสีนี้กับสีนี้สีนี้กับสีนี้นะครับแข่งกันแล้วก็หาผู้ชนะนะครับงั้นทุกคนก็ ย่อมรู้ว่าในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเราต้องมีน้ำใจแล้วก็ยอมรับนะครับยอมรับนะครับต่อมาลูกอ่าไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับต่อฝ่ายตรงข้ามเมื่อตนเองแพ้ก็คือไม่ ไม่ไม่นักเลงไม่หาเรื่องเขานะครับตัวเองแพ้ก็ไม่ใช่ว่ากีฬาแพ้คนไม่แพ้อย่างนี้ไม่ใช่นะลูกนะนะครับเราต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องยึดเหนี่ยวไว้ตลอดนะครับ ต่อมาประโยชน์ของมันคุณค่าของมันในการเล่นกิจกรรมแบบผลัดมันมีอะไรบ้างเราเปิด หน้าถัดไปลูกนะครับหน้าถัดไปนะครับเปิดหน้าถัดไปนะครับ อ่าเขาบอกว่าหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อแข็งแรงแน่นอนแหละมันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการออกกำลังกายและการเคลื่อนไหวถ้าเราเรียนเล่นบ่อยๆออกกำลังกายบ่อยๆแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเป็นยังไงลูก ร่างกายเราเป็นยังไงครับ
แข็งแรง
แข็งแรง
อ่าร่างกายแข็งแรงนะลูกนะร่างกายแข็งแรงนะครับทำให้มีการเจริญเติบโตที่สมวัยนะครับ อันที่สามก็ทำให้มีสุขภาพจิตดีนะครับร่าเริงแจ่มใสหายเครียด นะครับ อันที่สี่ทำให้ระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้ดีนะครับทุกส่วน
อุ้ยค่ะที่ครูแชร์หน้าจออยู่มันค้างค่ะ
ก็ มันค้างใช่ไหมลูกเออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เราเราดูในหนังสือก็ได้นะครับนะมันน่าจะเป็นที่โน้ตบุ๊กครูเฮงนะครับมันเริ่มที่จะอ่าเสื่อมสภาพตามอายุแล้วเนาะนะครับ อ่าต่อมาลูกอ่า ทำให้มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับคำว่าบุคลิกภาพที่ดีก็คือเป็นคนที่มีร่างกายที่ดีนะครับไม่เป็นโรคไม่เป็นภัยนะครับหุ่นดีหุ่นสวยนะครับพวกนี้นะครับบุคลิกดีนะครับไม่อ้วนนะครับ ต่อมานะครับ ทำให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับถ้าเราเล่นบ่อยๆเราก็จะรู้ในเรื่องของกฎกติกาน้ำใจนักกีฬาจะเป็นอย่างไรนะครับต่อมาฝึก ฝึกการทำงานร่วมกับงานกลุ่มนะครับกิจกรรมแบบผัดครูเฮงบอกแล้วว่ามันเป็นกิจกรรมที่เล่นกันทุกคนนะครับเล่นเป็นกลุ่มนะครับฉะนั้น เราก็ต้องสามารถเข้ากับกลุ่มและเข้ากับเพื่อนได้นะครับเข้ากับกลุ่มและเข้ากับเพื่อนได้ นะครับ ต่อมาการเล่นเกมและกิจกรรมทางกายนะครับเกมเนี่ยนะครับ คือหลายๆสิ่งนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับคำว่าเกมเนี่ยบางคนอาจจะ เป็นอ่าเคยเล่นเสือกับวัวไหมลูกเคยไหมที่เราจับกลุ่มล้อมวงกันเนี่ย
เคยเคยค่ะ ตอนปสามค่ะ
อ่า อ่าก็บางคนก็เป็น อ่าสัตว์ชนิดต่างๆใช่ไหมอ่าครูยกตัวอย่าง
เสือ
อ่าบางคนก็เป็นเสือนะครับบางคนก็เป็นวัวนะครับกลุ่มนึงก็เป็นเสือบางคนก็เป็นวัวนะครับอันนี้ก็จะมีการอ่าเลียนแบบนะครับเลียนแบบอ่า
เป็น
อ่าสัตว์ชนิดต่างๆเพื่อให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าเพื่อให้เกิดความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นก็ถ้าแพ้ก็เปลี่ยนกันนะครับสลับกันไปมานะครับหรืออีกอันหนึ่งก็คืออ่า อ่าลิงชิงหลักอย่างเงี้ยเคยเล่นไหมลิงชิงหลักลิงวิ่งอ้อมหลักอะไรต่างๆนะครับพวกนี้นะครับก็จะใช้ผืนผ้าหรือไม้นะครับ วิ่งส่งกันไปมานะครับใครวิ่งครบก่อนนั่งลงก็เป็นผู้ชนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของกิจกรรมแบบผัดนะครับก็เป็นกิจกรรมที่เราก็สามารถเล่นได้นะครับเราก็สามารถเล่นได้ถ้าเรา มีพื้นที่ถ้าเรามีเพื่อนนะครับมีเพื่อนเยอะๆถ้าเล่นคนเดียวถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดมันไม่สนุกนะลูกนะนะครับมันต้องเล่นกันเป็นกลุ่มเยอะๆมันถึงจะสนุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ กิจกรรมแบบผัดซึ่งก็ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับนะสัปดาห์ก่อนหน้านะครับสัปดาห์ก่อนหน้าที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการฉะนั้น ทุกอย่างนะครับถ้าเป็นถามว่าถ้าเป็นกิจกรรมนะครับนะมันก็ต้องทำเป็นกลุ่ม ใช่ไหมครับทำเป็นกลุ่ม นะซะส่วนใหญ่นะครับหรืออาจจะอยู่คนเดียวก็ได้นะครับนะหรืออาจจะอยู่คนเดียวเนี่ยถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดมันต้องเล่นเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็ต้องได้ทำทุกคนนะครับได้ทำทุกคนได้ทำกิจกรรมเหมือนกันทุกๆคนก็เรียกว่ากิจกรรมแบบผัดนะลูกนะอันนี้ก็ ฝากพวกเราไว้นะครับฝากพวกเราไว้ถ้าเป็นกิจกรรมแบบผัดนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวครูเฮงก็จะพาเล่นนะครับจะพาเล่นนะทุกๆห้องนะครับตั้งแต่ สายป สี่ นะครับ สี่ทับหนึ่งถึง สี่ทับห้า ทุกๆห้องนะครับ แม้กระทั่งถึงการยืดหยุ่นนะครับรับรองว่าเราได้เจอกันแน่นอนนะลูกนะเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของแบบฝึกหัดนะเรื่องของงานนะครับนะเดี๋ยวเอาไว้เวลาเราเจอกันนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเฮงจะแจ้งให้ทราบนะครับงานไม่เป็นไรส่งย้อนหลังได้ลูกนะครับนะส่งย้อนหลังได้นะครับย้อนหลังได้ครูเฮงให้ย้อนหลังเต็มที่เลยนะครับนะ ก็ให้สิทธิ์เราเต็มที่ในช่วงเรียนออนไลน์นะครับแต่เทอมที่สองเนี่ยนะครับนะเทอมที่สองเนี่ยเราต้องกระตือรือร้นนิดนึงนะลูกนะนะครับกระตือรือร้นนิดนึงนะครับต้องตามงานสนใจงานนะครับเพราะว่าเทอมที่เทอมแรกเราเจอปัญหาแล้วเจออุปสรรคแล้วใช่ไหมครับเทอมที่สองเราจะต้องแก้ไขแล้วว่าเราเราจะต้องทำยังไงนะครับวางแผนยังไงนะครับเพื่อให้มันเกิดอ่าเขาเรียกว่า เกิดความกระตือรือร้นในตัวเองนะครับ รู้จักดิ้นรนนะลูกนะนะครับ รู้จักดิ้นรนนะครับ อันไหนที่มันผ่านมาแล้วนะครับ เทอมเทอมเทอมที่หนึ่งนะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งเราก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับ ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้น อันนี้ครูเองก็ขอฝากนะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่ฟังอยู่กับบุตรหลานนะครับ หรือลูกนะครับ ก็อยากจะฝากในเรื่องของ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์คือมันเทอมที่สองแล้วนะครับ ทุกคนก็ดิ้นรนเหมือนกันหมดนะครับ ดิ้นรนเหมือนกันหมด อีกอย่างหนึ่งก็ครูเองอยากจะให้มีทุกคนนะครับ หรือถ้ามีปัญหาอะไรจริง ๆนะครับ ก็ติดต่อหรือโทรมานะครับ ไม่ใช่ว่าหายเงียบไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าหายเงียบไปเลย หรือไม่ติดต่อมาเลย มันก็ มันก็ตามยากนะครับนะอ่าก็ตามยาก ครูประจำชั้นก็ตามยาก ครูรายวิชานี้ยิ่งแล้วเลยนะครับ ยิ่งตามยากนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วเด็กๆนะครับ หรือผู้ปกครองเนี่ยจะคุ้นเคยกับครูประจำชั้นซะส่วนใหญ่นะครับ งานไหนๆถ้าไม่เข้าใจหรือมีอะไรสงสัยก็ฝากถามมาเลยนะครับ ฝากถามมาใน ไลน์ Official ก็ได้ หรือ ไลน์ ส่วนตัวหรือฝากคุณครูประจำชั้นถามมาก็ได้นะครับ อันนี้เราต้องถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ต้องแก้ไขร่วมกันนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยปัญหามันเกิดแล้วค้างคาราคาซังอย่างนี้ไม่ไม่อ่ามันเด็กมันจะมีผลเสียต่อเด็กนะครับ จะมีผลเสียต่อเด็ก เพราะว่าเราไม่ได้คุยกัน เราก็ไม่รู้ปัญหาว่า เอ๊ะทำไมไม่ได้ส่งงาน เอ๊ะทำไมไม่ได้เรียนนะครับ อันนี้ครูเองก็ อยากจะขอฝากนะครับ ถ้ามีอะไรก็สงสัยก็ถามไลน์ส่วนตัวมาหรือฝากครูประจำชั้นนะครับ นะหรือว่าถามบุตรหลานท่านฝากถามมาก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ เรามาแลกเปลี่ยนนะครับ ความคิดว่าเราจะทำยังไงให้เด็ก ประสบผลสำเร็จหรือลุล่วงไปได้ดีในเทอมที่สองนะครับ เทอมแรกเราเจอปัญหาเราก็ต้องคุยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าหายเงียบไปเลยนะ นะครับ อันนี้ครูเองก็ขอฝากนะครับ ฝากพวกเราด้วย ฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ หน่วยที่นะครับ หน่วยที่สี่นะครับนะเป็นในเรื่องของหน่วยที่สามและหน่วยที่สี่นะครับ เรื่องอ่าในเรื่องของหลักการเคลื่อนไหวก็จะเป็นหัวข้อเดียวกันนะลูกนะ แต่เพียงแต่ว่ามันแตกนะครับ แตกหน่วยย่อยมานะครับ หน่วยย่อยมานะครับ อันนี้ครูเองก็ฝากพวกเรานะครับ ฝากพวกเรา อ่ะเดี๋ยวครูเองขออนุญาต stop การแชร์แป๊บนึงลูกนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะครับ เนื้อหาของสำหรับวันนี้นะครับ เนื้อหาสำหรับวันนี้เนาะ